สวัสดีค่ะ กัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มีธรรมะจากองค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ องค์หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนมาฝากอีกเช่นเคยค่ะ เรื่องผลแห่งการฝึก ผลที่เกิดจากการอบรมฝึกฝนตนด้วยธรรม ไม่ควรละความพยายาม ย่อมทำให้คนชั่วกลายเป็นคนดี ใจชั่วกลายเป็นใจดี และทำให้ผู้มีธรรมอยู่แล้ว กลายเป็นคนดีขึ้นไป ไม่มีที่สิ้นสุด จนกลายเป็นคนอัศจรรย์ ใจอัศจรรย์ ลือกระฉ่อนทั่วไตรโลกธาตุ ดังพระพุทธเจ้าและพระสาวกอรหันต์เป็นตัวอย่าง แว่นส่องธรรมเรื่องเพื่อใจที่ได้ทุกข์ สาธุในธรรมองค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์เจ้าค่ะ